กะแคกา กะแคยักกา กะแคยักจำกา กะแคจำนากา กะแคจำไดกะ กะแคยักขึ้นกา เหมือสูงผู้ปันแห้ง Tai Model channel เฮาคากูก็เนี่ยค่ะเนาะตอนตาวันมื้อในข้าก็ดีมาสอนเกี่ยวกับต้นเสียงอันนั้นหมายเสียงเนี่ยค่ะเนาะแล้วก็ที่มีอ่าแค่เนี่ยค่ะเนาะอันนั้นก็ถ้าเป็นดังไทยก็ที่เป็นสอนสระมันซ้อมเนี่ยค่ะเนาะที่เป็นสระอะสระอาเนี่ยค่ะเนาะดังไทยได้ที่ห้องว่าแค่เนี่ยค่ะเนาะเอาค่ะมาด้วยซ้ำกันค่ะกำในข้าก็ที่สอนอ่านเป็นโตเป็นโตเนี่ยค่ะเนาะกาต่อถึงอาเนี่ยค่ะเนาะอ๋อค่ะออนดังสุดค่ะก็ที่สอนต้นเสียงก่อนนะคะเนาะว่างยาวต้นเสียงยาวค่ะก็ที่สอนกาแค่กาเนี่ยค่ะเนาะอ๋อค่ะมาด้วยซ้ำมันค่ะต้นเสียงนะคะเนาะนั่นก็ที่ห้องหมายเสียงนะคะเนาะอ๋อค่ะอันในห้องว่ายักยักจำจำนาจำเตอยักคืนนะคะเนาะถ้าเป็นตั้งไทยก็ที่เลยว่าเป็นเสียงวรรณยุกต์เนี่ยค่ะเนาะอันนี้ยักยักจำจำนาจำเตอยักคืนนะคะเนาะก้อยนาอ่ายักจำแล้วก็ยักคืนนะคะเนาะที่เสียงมันตีเหมือนกันนะคะเนาะอ่านจำกันทั้งกำค่ะยักยักจำจำนาจำเตอยักคืนอันในเขาห้องว่าต้นเสียงอำนั้นหมายเสียงนะคะเนาะกำในเฮาคามาโดยตัวแค่นะคะเนาะแค่ในก็ถ้าเป็นดังไทยก็ได้ห้องว่าสลามันนะคะเนาะแค่ก็ได้ห้องว่าเป็นสระอะและสระอานะคะเนาะมันก็ได้อยู่จอมได้อยู่ในตัวเดียวกันนะคะเนาะนะคะอันนี้อ่านว่าแค่นะคะเนาะที่เป็นตัวในค่ะเนาะแค่นะคะที่อันเป็นตัวขีดในในตอนตาใส่ตัวแม่มันนะคะเนาะมาด้วยจำมันค่ะคำในค่ะที่มาสอนอ่านนะคะเนาะเอาตัวแม่มันแล้วก็ตัวแค่ก็ตัวหมายเสียงมันนะคะเนาะที่มาป้องกันนะคะอันค่ะที่สอนในที่สอนก้าต่อถึงอานะคะเนาะมาอ่านซ้อมกันค่ะกาแค่กากาแค่ยักกากาแค่ยักจำกากาแค่จำนากากาแค่จำไดกากาแค่ยักขึ้นกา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 ขาแค่ขาขาแค่ยากขาขาแค่ยักจำคาขาแค่จำนาคาขาแค่จำไดค่าขาแค่ยักขึ้นคาขาขาคาคาค่าขางาแค่งางาแค่ยักงางาแค่ยักจำงางาแค่จำนางางาแค่จำไดงางาแค่ยักขึ้นงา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 งะงาจ้าแค่จ๋าจ้าแค่ยักจ่าจ้าแค่ยักจำจาจ้าแค่จำนาจ้าจ้าแค่จำไดจ้าจ้าแค่ยักขึ้นจา จา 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 จะ จะ สาแค่สา สาแค่ยากสา สาแค่ยักจำซา สาแค่จำนาซา สาแค่จำได้ซา สาแค่ยักขึ้นซา สา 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 ซา ซา สา ญาแค่หญา ญาแค่ยากหญา ญาแค่ยักจำญา ญาแค่จำนางญา ญาแค่จำได้ญา ญาแค่ยักขึ้นญา ญา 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 ตาแค่ตา ตาแค่ยากตา ตาแค่ยักจำตา ตาแค่จำนาตา ตาแค่จำไตตา ตาแค่ยักขึ้นตา ตา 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 ทาแค่ถา ทาแค่ยากถา ทาแค่ยักจำทา ทาแค่จำนาทา ทาแค่จำได้ท่า ทาแค่ยักขึ้นทา ถา ถา ทา ทา ท่า ทา หน้าแค่หนา หน้าแค่ยากนา หน้าแค่ยักจำนา หน้าแค่จำนานา หน้าแค่จำได้หน้า หน้าแค่ยักขึ้นนา หนา นา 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 หน้า นา ปาแค่ปา ปาแค่ยากปา ปาแค่ยักจำปา ปาแค่จำนาปา ปาแค่จำไตป้า ปาแค่ยักขึ้นปา ปา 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 ป้า ปา พาแค่ผา พาแค่ยากผา พาแค่ยักจำพา พาแค่จำนาพา พาแค่จำไตผ้า พาแค่ยักขึ้นพา ผา ผา พา พา ผ้า ผา ฟาแค่ฝา ฟาแค่ยากฝา ฟาแค่ยักจำฟา ฟาแค่จำนาฟ้า ฟาแค่จำได้ฟ้า ฟาแค่ยักขึ้นฟ้า ฝา ฝา ฟา ฟา ฟ้า ฝา มาแค่หมา มาแค่ยากหมา มาแค่ยักจำมา มาแค่จำนามา มาแค่จำได้มา มาแค่ยักขึ้นมา หมา หมา มา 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 ยาแค่ยา ยาแค่ยากยา ยาแค่ยักจำยา ยาแค่จำนายา ยาแค่จำไตยา ยาแค่ยักขึ้นยา ยา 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 ราแค่รา ราแค่ยากรา ราแค่ยักจำรา ราแค่จำนารา ราแค่จำไตรา ราแค่ยักขึ้นรา รา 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 ลาแค่ลา ลาแค่ยากลา ลาแค่ยักจำลา ลาแค่จำนาลา ลาแค่จำไตลา ลาแค่ยักขึ้นลา ลา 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 ว่าแค่หวา ว่าแค่ยากวา ว่าแค่ยักจำวา ว่าแค่จำนาวา ว่าแค่จำไตว่า ว่าแค่ยักขึ้นวา วา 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 ว่า วา หาแค่หา หาแค่ยากหา หาแค่ยักจำหา หาแค่จำนาหา หาแค่จำไตหา หาแค่ยักขึ้นหา หา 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 อาแค่อา อาแค่ยากอา อาแค่ยักจำอา อาแค่จำนาอา อาแค่จำไตอา อาแค่ยักขึ้นอา อา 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 เอาค่ะ อันนี้ก็เป็น อ่าลายอ่านมันนะคะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตัวแม่มันสีตัวแค่มันสีแล้วก็ต้นเสียงมันสีนะครับมาป้องลอกกันนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นสอนอ่านก้าต่อถึงอะนะครับเนาะหนังคือพี่น้องเขาตีเจ้าหมอนั่นนี่ก็ อ่าข้อที่หนึ่งก็อ่านตัวแม่มันคือมันไหลแล้วก็ตีฝึกแต้มให้มันปอไหลนะครับเนาะ อันที่สองอ่าต้นเสียงมันนะครับเนาะที่ขาสอนก็อ่าเมื่อไกลนั่นนะครับเนาะ ต้นเสียงมันยักยักจำจำนาจำเตยักขึ้น อ่าอันนี้ก็เดเลยต้องแล้วก็เดเลยเตรียมนะครับเนาะเดเลยฝึกแต้มจ้อมนะครับเนาะ อ่าอันที่สามที่ขาสอนกว่านั่นนี่ก็ที่เป็นแค่นะครับเนาะ ถ้าเป็นทางไทยก็ที่ห้องว่าสระมันนี่ครับเนาะ สระอะสระอานั่นค่ะเนาะ อันนี้ก็อ่าสามนิ้วมาป้องกันนะครับเนาะ ก็ที่มีที่ปองมันอยู่นะครับเนาะ ตอนตาวันเหมือนในก็ที่อ่าย้อนขึ้นลือกว่ามองในก่อนนะครับเนาะ สำหรับพี่น้องเขาเจอใจในก็ อ่าแค่นต่อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามปันนะครับเนาะว่าเป็นตั้งเพจ Facebook ห้าอันนั้นที่เป็นตั้ง YouTube TikTok นะครับเนาะ อันนี้ก็ อ่าย้อนให้พี่น้องเขากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะค่ะแน่ใจกันเข้ามานำๆนะครับเนาะ ตอนตาวันเมื่อในก็ย้อนกว่าก่อนค่ะเมื่อสุขค่ะ